มันต้องเรียกน้ำย่อยครับนี่เอาลงเป็นหน่วยเลยเนี่ย
เนี่ย
นี่โอ้ ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกๆคนนะครับพ้อกับผมอิแอบแซบครับมื้อนี้มากับแม่บ้านนะครับ
สวัสดีค่ะ
หลังจากหลายคลิปบ่ได้มาเนาะ
ค่ะ
ได้ไข่เป็ดเวียดนามพี่น้องเป็นไข่ลูกเนาะ
ไข่ลูก
เขาเอิ้นว่าไข่ลูกเป็ดเวียดนามก็ต้อง ขอบคุณ น้องแพทนะครับกินกับแพท Channel
ค่ะขอบคุณด้วยค่ะ
ครับกินกับแพท Channel เพิ่นอู้ไข่เพิ่นงามเลยพี่น้อง
น้องเพิ่นฝากมาให้มาจิ้ม
นี่ครับ ก็ผู้ใดอยากกินไข่ลูกเป็ดเวียดนามแบบนี้นะครับไข่สวยๆแบบนี้นะครับนี่บ่ทันได้ปอกเลยพี่น้องนี่ครับปอกไว้ครึ่งนึงเนี่ย ถ้าพี่น้องอยากกินไข่สวยๆแบบนี้นะครับทักเข้าไปที่เพจของกินกับแพท Channel นะครับ
ค่ะน้องเพชรคนสวยค่ะ
ครับผมเอามีตัวนี้เป็น อยากตอนแรกว่าจะมาลาดเป็นอันนี้เนาะ น้ำจิ้มเป็นแจวอันนี้ ตำบักฮุงเป็นน้ำตำบักฮุงนั่นแหละ เอาลาดเลยแหละว่าอยากลาดอยู่ผมก็อยากลาดเป็นน้ำตำบักฮุงพี่น้อง นี่ครับ เอาลุยเลย
เอาล่ะเลย
แต่ผม
กินเลย
ให้แม่บ้านกินก่อนนะแต่ผมต้องเรียกน้ำย่อยก่อนนะ
มาเด้อค่ะ ขออนุญาตเด้อค่ะ
เรียกน้ำย่อยกันพี่น้องไข่ลูกเป็ดเวียดนามเด้อของน้องแพทครับกินกับแพท Channel ครับ แต่ผมก็ขออนุญาตเรียกน้ำย่อยนะครับขออนุญาตแก้ข้าวครับ
จิ้มน้ำจิ้มแบบนึงนะ
เอ้ย บ่แม่นหยังได้พี่น้อง ที่ว่าขอแก้ข้าวนี่คือ มันต้องเรียกน้ำย่อยครับนี่เอาลงเป็นหน่วยเลยเนี่ย
เนี่ย
นี่โอ้ จับเลยพี่น้องนี่ ผักแพรวนำเด้อ ผักกะมีบักแตง ผักขา โอ้เอากัน อันนี้ร้านน้ำจิ้มแล้ว เอาไปนั่นนะ อยากเป็นนักกินผู้เดียวหลายมัน บ่มีใครเห็น เนี่ยลองปอกเหมือนกัน ว่า ต้นนี้ไม่ได้ปอกมาพี่น้อง เขาว่าน้ำอันนี้มันก็กินได้เด้อ น้ำยังมันนะ น้ำในโต๊ะในไข่มันอย่างมันพี่น้องโอ้ มัน โอ้ มันพี่น้อง ยังจับ ดูน้ำมัน ผมมาลงเป็นหน่วยเลย ได้มาหลายอยู่ครับ พี่เกินยับปะ ไข่เป็น ดีทุกใบเลยนะพี่น้อง
กินแต่ไข่ไก่เนาะอันไหนเป็นไข่เป็ด
ไข่เป็นลูกไข่ลูกเป็ด โอ้
มันคือไข่ห่างห่างบ่
โอ้โหเด้อตัวเนี่ยก็เอื่นไข่ห่างๆละมั้งเนาะพี่น้อง ไข่ห่างเป็ด
เออ
ตัวนี้น่าจะระยะสองบ่ กำลังงามๆเลยพี่น้อง
บอกให้กิน <laughs> หมดแดก
ผมมันแห้งเลย
ทำไม
ลองกินนี่เนาะ แบบนี้
อ่ะ
ทุกคนสิ
<laughs> ทำไม นี่
บ่คือบ่คือ
อืม อะไรเนี่ย หยกมวย
บางตัวนี่ละมั้งเนี่ย
อืม
พี่น้องก็ว่าเอ๊ะ เรียนยิงหยังกัน คือบ่เห็นอันเนี้ยตัวนี้ปะ นั่งเรียนอยู่ผู้เดียวข้างหลังเขาบ่เห็นอยู่เอานี่ บ่ได้แก่พี่น้องมึงอีกแบบนึง กินเป็นหน่วยเป็นหน่วยอยู่ มึงพี่น้อง โอ้นี่เนี่ย นี่ครับ อันนี้บ่ได้จิ้มยังแซ่บเลยพี่น้อง นี่น้ำราด <laughs> บ่แตกโอ้ อันที่บ่แตกคือบ่กล้าตีเขาแฮง อันนี้เดี๋ยวความเป็นห่วงอยู่
สิให้
หลายเทื่อเลยเถอะ <laughs> โอ้แซ่บเลยพี่น้อง ใส่แซ่บกว่าไข่ไก่เนาะ แต่ว่าหลายเลยผมเคยกินนานแล้วล่ะหลายปีแล้วแล้วบ่ค่อยได้กิน หอมเลยพี่น้อง ตัวนี้เป็นตัว มีบางหน่วย ไข่ลูกด้วยพี่น้องนะ ออกมันๆพี่น้องแซ่บ
ผู้ใดสนใจก็ทักเข้าไปใน เพจน้องแพทเนาะ
นี่ครับ กินกับแพท
กินกับแพท
เป็นไข่ดานมัน เกิดไข่ดานปะ ตัวนี้แบ่งให้ในบ้าน แซ่บเลยครับ แซ่บเลยล่ะ นี่ เพราะว่าแกะแล้วก็ จะมีน้ำอยู่ในไข่พี่น้อง น้ำมันอยู่ในไข่แสบเลยครับ โอ้มึงพี่น้อง ยังงาม เอาบอตัวนี้ ดูดแล้วเด้ <laughs> กินเลยไปนะเป็นฝ่าวเบาตัวนี้เขาดูดละ นี่จุ่มไปในน้ำจิ้มเป็นสีเลยพี่น้อง นี่ครับแบบนี้เลย
มัน
เป็นหยังยังไงมึง
บ่มีไข่
เป็นไก่นะ
บ่มีลูก
ตัวเนาะพี่น้องเนาะ ปอกไข่แท้ๆว่าบ่มีไข่
บ่มีไข่เหลือง
เด็กมีแต่ไข่แดงป่ะ <laughs> ไข่เหลืองเลยป่ะ เหลือเปลือกลงน้ำ จะบาดอีกเลยนะ
สอง <laughs>
จะแซ่บเนาะ แต่เรื่องถ่ายคลิปกินไข่ลูกเป็ดเนี่ยผมบ่ได้กินนานแล้วเด้พี่น้อง แล้วมาเจอชุดนี้ของน้องแพทนี่ไข่ของเพิ่นเนี่ย ว่าคุณภาพอยู่ครับ บ่ผิดหวังดอกพี่น้อง เหมือนงู ดูดกินน้ำมัน โอ้ แซ่บไปเลยพี่น้อง
นี่บางนี้มันแซ่บ
มองไหนมันไข่มันนะ
ขาวๆนะ
นึกว่ามองไข่มันกับไข่ทั้งหมดนั่นแหละ
กรุบๆ เนี่ย กระดูกอ่อนเนี่ย
ผักเหีย ว่าสิกินบ่หมดก็สิหมดอีหลีตัวนี้ ก็ว่าจะจ่งไว้ กินไปกินมาแซ่บพี่น้องเอ้ยบ่ได้จ่งแล้วล่ะ มึงส่ง นี่พี่น้อง ตัวนี้บ่มีน้ำ น้ำมันแซ่บ แกพี่น้องมึง ในบ้านว่าพออังสีนี่เอาให้เพิ่นเลยเด้อ เอา แบ่งกันเอา นี่เอา แบ่งให้แม่บ้าน นี่พี่น้องมันเริ่มสิเป็นตัวอยู่ นี่ตัวนี้ แดงๆนี่บ่แม่นหยังนี่มันเนื้อมันสุกอยู่ มันก็จะมีขนมันอยู่เนี่ย มันอยู่ที่ไข่ระยะที่เท่าใดนะพี่น้อง มีลูกมันพี่น้อง
เป็นตัว
เป็นลูก ตัวมันก็บ่ทันได้ตัวใหญ่ โอ้ แซ่บเลย กินได้เลยพี่น้อง อีกสองหน่วย แต่ว่าสิบ่กินให้หมดดอก <laughs> บ่หยังบ่ฮู้บ่พี่น้อง เดี๋ยวปิดคลิปไปเนี่ย เดี๋ยวแม่บ้านมันก็ว่าอยากกินอีก จ่งให้เพิ่นก่อน ครับ เอา เดี๋ยวกินกับพี่น้องส่ำนี้ก่อนเนาะ ยังเขาไม่กินนั่นเนี่ย เห็นบ้านเขา ครับ เดี๋ยวกินกับพี่น้องส่ำนี้ก่อนนะครับ ไอ้เหลือสองใบเนี่ยเอาไว้ละ ตบตูดตอนแลงพี่น้อง เดี๋ยวแม่บ้านเพิ่นถามหาเพิ่น ตัวนี้กินแซ่บครับ กินแซ่บแล้วเพื่ออยากนั่งกินเล่นๆ อีกตอนแลงเนี่ย ให้เพิ่นละ เก็บไว้ให้เพิ่น ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ และขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ มื้อนี้อย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปนั่งว่าได้ไข่เป็ด เป็นไข่เป็ดลูก ไข่ลูกเวียดนาม ไข่เป็ดลูก เป็นไข่ลูกเป็ดเวียดนามนะครับ ก็ขอบคุณน้องแพทอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ที่ส่งมาให้ชิมนะครับ แซ่บเลยครับ แล้วก็ถ้าพี่น้องอยากชิมคือผมนะครับ อยากกินไข่ลูกเป็ดแซ่บๆ จังซี่ก็เข้าไปทักน้องแพทได้นะครับ ในเพจของกินกับแพท Channel นะครับ ก็ไปทักไปแชทไปหาเพิ่นได้นะครับ กินกับแพท Channel นะครับ สิได้ไข่ลูกเป็ดแบบนี้เลยแซ่บๆ เลยครับ ครับ ถ้าพี่น้องชอบคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ละเนาะ พ้อกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ